โอเคในบทที่ 49 ถึงบทที่ 55 เราเห็น 3 บทเพลง เกี่ยวกับผู้รับใช้โอเคเราได้เห็นว่าไซรัสก็มีส่วนหนึ่งเกี่ยวกับวางแผนของพระเจ้า แต่หลังจากนั้นเราเห็นว่า อิสยาห์ก็เริ่มเน้นถึง เรียกว่าเป็นผู้รับใช้และสามเพลงนี้ก็มันจะเป็นเพลงเกี่ยวกับมันไม่ใช่เป็นบทเพลงสนุกสนานแต่เป็นกวีอาจจะเป็นคำดีกว่าเป็นกวีเกี่ยวกับพระเยซูในบทที่ 49 ก็ผู้รับใช้ก็จะอ้างถึงพระยะเวห์พระเจ้าที่เรียกเขา และหลังจากนั้นจะอ้างถึงก็การกระทำโอเคอยากให้เราเปิดดูใน 49 เราจะดูบทนี้โอเคเราจะอ่านข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3
โอแผ่นดินชายทะเล จงฟังข้าพเจ้า ชนชาติทั้งหลายที่อยู่ไกลจงตั้งใจฟัง พระยาเวห์ทรงเรียกข้าพเจ้าตั้งแต่ในครรภ์ พระองค์ทรงตั้งชื่อข้าพเจ้าตั้งแต่อยู่ในท้องมารดาข้าพเจ้า พระองค์ทรงทำให้ปากของข้าพเจ้าเหมือนดาบคม พระองค์ทรงซ่อนข้าพเจ้าไว้ในร่มเงาพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้าเป็นลูกศรขัดมัน พระองค์ทรงซ่อนข้าพเจ้าไว้ในแหล่งของพระองค์ และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เจ้าเป็นผู้รับใช้ของเรา อิสราเอลผู้ซึ่งเราจะสำแดงศักดิ์ศรีของเราเอง
ก็เราเห็นว่าแนะนำการเรียกของผู้รับใช้นั้นเราเห็นว่าตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่ โอเคก็พระเจ้าทรงเตรียม โอเค now อันนี้เป็นคำพยากรณ์ที่ไม่ค่อยชัดแต่เวลาเราเห็นพระเยซูและเราเปรียบเทียบเราจะเห็นว่านี่เป็นพระเยซูคริสต์แน่นอน โอเคและเพื่อเราจะเห็นอย่างชัดขึ้นอยากให้เราอ่านใน ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 6
และบัดนี้พระยาเวห์ตรัส คือพระองค์ผู้ทรงปั้นข้าพเจ้าตั้งแต่ในครรภ์ให้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อนำยาโคบกลับมาหาพระองค์ และเพื่อรวบรวมอิสราเอลมายังพระองค์ เพราะข้าพเจ้าได้รับเกียรติในสายพระเนตรของพระยาเวห์ และพระเจ้าของข้าพเจ้าทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้า พระองค์ตรัสว่าซึ่งเจ้าจะเป็นผู้รับใช้ของเรา เพื่อจะยกเผ่าทั้งหลายของยาโคบขึ้น และเพื่อให้อิสราเอลที่เหลือกลับสู่สภาพดีนั้น ดูจะเป็นการเล็กน้อยเกินไป เราจะให้เจ้าเป็นความสว่างแก่บรรดาประชาชาติ เพื่อความรอดของเราจะไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลก
ก็เราเห็นว่ามีงานของผู้รับใช้นั้นก็มีสองส่วนหนึ่งจะให้ชาวอิสราเอลก็มาร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง และที่สองเพื่อจะเป็นความสว่างต่อคนต่างชาติและจะเป็นทางรอดให้แก่แผ่นดินโลก อันนั้นก็เราสามารถเห็นว่านั่นเป็นพระเยซูคริสต์แน่นอนอันนั้นเป็นเกี่ยวกับพระเยซู Now อันนี้เป็นคำพยากรณ์ที่เราเห็นหลังมันชัดแต่ส่วนมากเรามีสำนวนเนาะ ก็ความเห็นหลังก็เราเห็น 20/20 เราจะเห็นชัดข้างหน้าเราเห็นมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็ประสบการณ์ช่วยเราเห็นโอเคเพชรเป็นครู แต่สิ่งที่สำคัญถ้าเป็นชาวยิวเขารู้ว่า พระเจ้าจะไม่ใช่แค่เรียกคนหนึ่งเมื่อสะดวกแต่พระเจ้าจะใช้อธิปไตยพระเจ้าจะใช้ฤทธิ์เดชของพระองค์จะเตรียมตั้งแต่อยู่ในแม่ ก็จะเป็นผู้รับใช้ จะเป็นคนที่มาทำอะไรเป็นผู้ที่มาเรียกชาวอิสราเอลก็จะกลับมาและจะเป็นความสว่างและเป็นทางรอดให้แก่แผ่นดินโลก โอเคก็เลยเขาสมควรจะหาคนที่เป็นอย่างนั้นและเราเห็นอย่างนั้นเวลาเราเห็นว่า พยากรณ์พระเยซูคริสต์จะบังเกิดกับผู้หญิงพรหมจารี และเราเห็นว่าพระเยซูคริสต์บังเกิด ทูตสวรรค์ก็เป็นพยานก็เราเห็นว่าไม่แน่ใจแต่เวลาเราเห็นพันธกิจของพระองค์พันธกิจของพระองค์ก็เป็นต่อใครเป็นต่อชาวอิสราเอลใช่ไหมครับและก็สุดท้ายเวลาพระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนก็หลังจากนั้นพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นและบอกกับพวกสาวกว่าอะไรก็ต้องไปประกาศไปทั่วโลก ต้องเป็นความสว่างไปโอเคก็อันนี้สนับสนุนสิ่งที่เราเข้าใจสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับพระเยซูโอเคบทที่53เป็นข้อที่เรารู้จักดีที่สุดเป็นเกี่ยวกับผู้รับใช้ที่ถูกทรมาน โอเคเราไม่มีเวลาจะดูละเอียดในสิ่งนั้นแต่จริงๆมันพูดถึงพระเยซูคริสต์ก็เขา จะปฏิเสธพระองค์พระองค์ก็ไม่น่าหล่อมันไม่มีอะไรที่มันน่านับถือแต่พระเยซูแต่ไม่ใช่พระเยซูผู้รับใช้นั้นก็จะเป็นผู้ที่รับศักดิ์ศรีเป็นคนที่สำคัญเป็นผู้ที่ให้เรารอดจริงๆเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าชาวอิสราเอลเขากำลังรอพระผู้ช่วยให้รอดยังไงเขากำลังรอพระผู้ช่วยให้รอดที่จะมาเกิดในเชื้อสายของดาวิดและจะถูกตั้งเป็นกษัตริย์ แต่ในบทที่ 49 บทที่ 50 บทที่ 52 ถึง 53 เราเห็นมีบทเพลงหรือกวีเป็นเกี่ยวกับผู้รับใช้นั้นและผู้รับใช้นั้นก็เป็นพระเยซูที่เกิดในเชื้อสายของดาวิดแต่เป็นพระเยซูที่เกิดเป็นคนถ่อมตัวเป็นเกิดเป็นคนที่ไม่น่านับถือเป็นคนที่มันน่าเกลียดเป็นคนธรรมดาก็เลยเวลาเขาเห็นเฉพาะอิสราเอลในปัจจุบันเขาสมควรจะเปิดตาและเห็นว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่เขารออยู่แต่เขามองไม่เห็นตาของเขายังบอดอยู่ แต่วันหนึ่งก็จะเปิด แต่สิ่งที่น่าเสียดายเหมือนเราเห็นในอิสยาห์ก็ตาของเขาจะเปิดเมื่อไหร่เมื่อการพิพากษาเริ่มต้น เพราะว่าส่วนมากเราจะเห็นว่าความรอดของชาวอิสราเอลก็ตามการพิพากษา มันเขาต้องรู้ตัวก่อนสุดท้าย55ถึง66อันนี้เป็น ในบทที่1ถึงบทที่39ก็เขาทำผิดต่อพันธสัญญาเขาก็เลยต้องกลับใจและเพราะเขาไม่ได้กลับใจการพิพากษาจะเริ่มต้น ในบทที่40ถึง55ก็เราเห็นว่าแต่มีความหวัง มีพระผู้ช่วยให้รอดในอนาคตมีการ กลับมาสำหรับชาวอิสราเอลกับยูดาห์และในบทที่55ถึงบทที่66ก็พระยะเวห์ก็เรียกประชาชนจะมาอาศัยอยู่ ด้วยความชอบธรรม ก็เขาสมควรจะอาศัยอยู่ในสภาพที่เขามีอยู่แม้แต่ความรอดเป็นโดยพระคุณของพระเจ้าที่เราเห็นนะเฉพาะในบทที่40ถึง55จริงๆเรามีความรับผิดชอบจะมีดำรงชีวิตที่อยู่บนพระคุณนั้น นี่เป็นเหตุผลที่เราพูดมันตลกนิดหน่อยแต่เวลาใครบอกว่าเขาอยากเป็นคริสเตียนธรรมดาเขาอยากเป็นสมาชิกธรรมดาจริงๆพระเยซูคริสต์ไม่ได้ให้เรามีความรอดธรรมดาพระเยซูคริสต์ให้มีความรอดที่ยิ่งใหญ่ที่ประเสริฐ และเราอยากเป็นคริสเตียนที่ดีที่สุดที่เราสามารถเป็นเราอยากรับใช้พระเจ้ามากที่สุดที่สามารถทำได้ไม่ใช่เราแค่อยากทำพอดีพอดีมันไม่มีคำว่าพอดีพอดีในคริสเตียนแต่จริงๆเราทำเหมือนชาวอิสราเอลทำเพราะว่าในบทที่56ถึง59ก็อิสราเอลยังไม่ยอมตามทางของพระเจ้าบทที่56ข้อที่1ถึงข้อที่8ที่แนะนำส่วนนี้ก็เราเห็นอิสราเอลทำเหมือนเดิมก็เรียกเขาจะกลับมาแต่พระเจ้าไม่ได้เรียกเขากลับมาเพราะเขาเป็นเชื้อสายเพราะเขาเป็นอิสราเอลเพราะเขาเป็นบุตรของใครแต่จริงๆเรียกเขากลับมาและรักพระองค์และนมัสการพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจทุกคนมาหาพระองค์ด้วยความรักด้วยการนมัสการพระองค์จะยอมรับ อันนั้นเป็นเรื่องที่ชาวยิวก็เขาไม่เข้าใจ เขาถือว่าเพราะเขาทำพิธีเข้าสุนัตเพราะเขาอยู่ในเชื้อสายของอับราฮัมเขาเป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือก เห็นไหมเขาเป็นทำเหมือนกันใช่ไหมเขาถือว่าเพราะอะไรก็ไม่รู้แต่เขาเป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือกแต่พระเจ้าจะยอมทุกคนที่มาหาพระองค์ด้วยความรักและการนมัสการ นะอย่าสับสนถ้าเรามาด้วยความชอบธรรมของเราเองแสดงว่าเราไม่ได้หาด้วยการนมัสการแท้ๆเราไม่ได้มาด้วยความรักแท้เราต้องมาโดยวิธีที่พระองค์ทรงแนะนำให้แก่เราอิสราเอลก็เขาใช้ ไม่ทราบเรียกว่าอะไรแต่ใช้คนต่างชาติและคนที่ไม่มีเพศคนที่เป็นผู้ชายที่เขาตัดอวัยวะออกเพื่อเขาป้องกันภรรยาของกษัตริย์เขาเรียกว่าอะไร โอเค ใช่ คนแบบนั้นเป็นคนที่อยู่นอกสังคม ใช่ไหมครับ ก็อิสยาห์ใช้เขาเป็นตัวอย่างเขามาหาพระองค์ได้ ในบทที่ 57 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 21 เราเห็นว่าพระองค์พร้อมจะตอบต่อคนที่มาหาพระองค์ด้วยความถ่อมตัวและการกลับใจ ในอิสยาห์บทที่ 57 ข้อที่ 15 เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าที่มันสำคัญ เป็นข้อที่เราอาจจะท่องจำมันมีประโยชน์อย่างมาก ข้อที่ 15
องค์ผู้สูงเด่นและสูงส่ง ผู้ทรงดำรงอยู่นิรันดร์ ทรงพระนามว่าบริสุทธิ์ ตรัสดังนี้ว่า เราดำรงอยู่ในที่สูงและบริสุทธิ์ และอยู่กับผู้สำนึกผิดและมีวิญญาณจิตที่ถ่อม เพื่อฟื้นฟูวิญญาณจิตของผู้ที่ถ่อม และฟื้นฟูใจของผู้สำนึกผิด
โอเค ก็ในสามบรรทัดแรกเราเห็นว่าพระเจ้าคือใคร อันนี้เป็นเหตุผลที่มันผิดมากเวลาชาวอิสราเอลเวลาเขานับถือพระอื่นๆ แต่เขาไม่ได้นับถือพระอื่นๆเฉยๆ เขานับถือพระอื่นๆในที่สูง แต่พระเจ้าบอกว่าเราเป็นคนที่สูงสุด เราอยู่ในที่สูงสุด และเราเห็นว่าพระนามของพระองค์ชื่ออะไร บริสุทธิ์ แต่ไม่มีใครเรียกว่าบริสุทธิ์แต่ก็มันแสดงว่ามันลักษณะของพระองค์เป็นยังไง พระองค์เป็นผู้ที่ดำรงอยู่ตลอดเป็นนิจไม่มีวันเริ่มต้น ไม่มีวันสิ้นสุด พระองค์อยู่ในที่สูงเป็นที่บริสุทธิ์ และพระองค์อยู่กับใคร คนถ่อมตัว และพระเยซูคริสต์ทำอะไร พระเจ้าทำอะไรกับคนถ่อมตัว ให้เขาฟื้นฟู ให้เขาฟื้นขึ้น ให้เขาเห็นประโยชน์ ข้อนั้นเป็นข้อที่น่าสนใจมาก ไม่แต่พระเจ้าเป็นผู้ที่สูงสุด พระเจ้านิยมช่วยคนถ่อมตัว และคนถ่อมตัวก็ความหมายคือเป็นคนที่ไม่พึ่งพาตนเอง เวลาเราคิดถึงมนุษย์เรามีคริสเตียนที่พึ่งพาตนเอง เรามีคนพุทธที่พึ่งพาตนเอง เรามีคนที่พึ่งพาความรู้ของตนเอง พึ่งพาการกระทำของตนเอง นั่นไม่ใช่เป็นคนถ่อมตัว คนถ่อมตัวเป็นคนที่ยอมฟัง เขาปล่อยตัวให้แต่พระเจ้า ในบทที่ 57 เพื่อชาวอิสราเอลจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างแท้ๆก็เขาต้องปฏิเสธรูปเคารพ และเขาไม่สมควรจะประพฤติด้วยความไม่ยุติธรรม และไม่สมควรจะพึ่งพาพิธี เราจะเห็นก็อิสยาห์เขาจะต่อว่าเขาเวลาเขาบอกว่าแต่เราถ่อมตัวและอดอาหาร ลองดูสิเราทำอย่างนี้เราทำอย่างนั้น พระเจ้าในบทที่ 58 ข้อที่ 3 ก็จะชี้แจงว่าเวลาคุณกำลังอดอาหารแสวงหาพระเจ้า คุณกำลังใช้คนที่ทำงานเหมือนเขาเป็นทาสไม่ให้เขามีเงินพอดี คุณทำไม่ยุติธรรม คุณแสวงหาพระเจ้าด้วยการถ่อมตัว แต่คุณทำไม่ยุติธรรม พร้อมกันมันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ และในข้อที่ 60 ถึง 2มันอ้างถึงความรอดที่อยู่ในอนาคตในบทเหล่านี้ก็เราเห็นเรื่องที่พระเจ้าจะให้เขารอด พระเจ้าจะให้เขามีศักดิ์ศรี ก็พระเจ้าจะให้เขามีความสว่าง ก็พระเจ้าจะอาศัยอยู่กับเขาพระเจ้าจะให้เขาอยู่เงียบสงบสบายสบาย พระเจ้าจะช่วยคนที่อกหัก และพระเจ้าจะนำชนชาติอื่นมาหาพระองค์ด้วยหวังว่าคุณสามารถเห็นทำไมเขาเรียกว่าอิสยาห์เป็นพระกิตติคุณเล่มที่5เพราะว่าอิสยาห์จริงๆอิสยาห์ก็เน้นถึงคนต่างชาติมากกว่าแมทธิวมาร์โกลูกายอน แมทธิวมาร์โกลูกายอนก็เราเห็นพระเยซูคริสต์พูดตลอดก็อย่าไปคนต่างชาติแต่ต้องไปบ้านของชาวอิสราเอล แต่ในอิสยาห์ก็เราเห็นว่าผลของความรอดชาวอิสราเอลคือพระเจ้าจะเรียกคนต่างชาติมาหาพระองค์ด้วยและสุดท้ายในข้อที่บทที่63ถึงบทที่66ก็พระเจ้าเรียกเขา จะมีดำรงชีวิตที่ตามพระเจ้าอิสยาห์63ถึง66ก็เป็นรูปภาพเกี่ยวกับเวลาที่พระองค์ครอบครองโลกบนครอบครองโลกลักษณะคือเราจะมีดำรงชีวิตโดยความเชื่อส่วนมากเวลาเราเห็นเกี่ยวกับความรอดของชาวอิสราเอล และเวลาเราเห็นเกี่ยวกับ สันติที่พระองค์สัญญาให้แก่เขามันเป็นเกี่ยวกับที่ดินเป็นเกี่ยวกับ ยุคของพระเยซูคริสต์ที่เราเรียกว่าเป็นพันธสัญญาใหม่ เวลาเราเห็นว่าจะรักษาโรค ก็สิ่งแบบนั้นมันเป็นเกี่ยวกับพันธสัญญาใหม่ มันไม่ใช่เป็นยุคของพระเยซูคริสต์ในปัจจุบัน นั้นเป็นเรื่องที่ผมเน้นบ่อยเกินมันไม่ได้เพราะว่าทุกคนสับสน แม้แต่ถ้าคุณเปิดหนังสือเป็นเกี่ยวกับ mission เป็นเกี่ยวกับประกาศข่าวประเสริฐเขาจะพูดว่าอะไรเขาจะอ้างว่าเราต้องไปนำคนเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าเราต้องมาเรียกคนมาเข้ามาในราชอาณาจักรของพระเจ้าเขาจะใช้คำเหมือนพระเยซูคริสต์เป็นกษัตริย์เหมือนคริสตจักรเป็นราชอาณาจักรของพระองค์บนโลกแต่มันไม่ใช่คริสตจักรเป็นคริสตจักรคริสตจักรเป็นพระกายของพระองค์ ราชอาณาจักรของพระองค์ก็เป็นคนละแบบที่จะอยู่ในอนาคตเป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้นั่นเป็นอิสยาห์ก็เป็นคนเป็นน่าจะเป็นคนอิสราเอลเป็นคนเหลือเป็นมีสองกลุ่ม โอเคเป็นคนที่รอดใน7 ปี ใน7 ปีที่ทุกคนแห่งบนโลก โอเคและชาวอิสราเอล เพราะมีบางคนเขาถือว่าคน แค่เป็นคนอิสราเอลที่จะรอดใน7 ปีนั้นแต่มันไม่ใช่ ใครก็ได้สามารถรอดได้ถ้าเขาเชื่อวางใจในพระเยซู คนที่ไม่ใช่อิสราเอลจะรอดยาก เหมือนอิสราเอลในปัจจุบันมันจะสลับกันอิสราเอลในปัจจุบันก็รอดยากมากเลย โอเคแต่ในยุคนั้นนั่นเป็นยุคของอิสราเอลอิสราเอลก็คนส่วนมากจะเป็นอิสราเอลที่มารอดแต่คนต่างชาติก็ยังสามารถรอดได้ และคนนั้นจะเป็นคนที่เข้าใน 1,000 ปี และคนที่เข้าใน 1,000 ปีก็เป็นคนต่างชาติและอิสราเอล และคริสตจักรก็จะกลับมาเพราะว่ายุคของคริสตจักรมันปิดเมื่อพระเยซูคริสต์ก็เรียกเรากลับไป ในวิวรณ์ไม่ใช่เป็นยุคของคริสตจักรอันนั้นมันจบแล้ว ก็เลยคนที่เหลือและคนอิสราเอลที่อาศัยอยู่เวลาพระเยซูคริสต์กลับมาครอบครองโลกเราจะครอบครองคนนั้น และเขาจะทวีขึ้นทวีขึ้น และอันนี้ก็นอกเรื่องนิดหน่อยแต่เขาจะทวีมากขึ้นและใน 1,000 ปีก็เราจะเห็นว่าจะปล่อยซาตานอีกและซาตานจะทำอะไรจะมาหลอกชนชาติ และชนชาติจะมาต่อสู้กับอิสราเอลและพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในเมืองเยรูซาเล็มอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นเหตุผลเราเดาออกว่าเป็นรัสเซียเป็นจีนมันเป็นอีก 1,000 ปีต่อไปเราไม่ทราบคือใครจริงๆอันนั้นเป็นเมืองเยรูซาเล็ม ที่จะลงมาจะอยู่ในฟ้า
อ่าฮะ
แต่พระเจ้าจะเสริมสร้างโลกใหม่ และจะเสริมสร้างโลกใหม่ยังไงก็ไม่รู้เลย
อ๋อ
แค่รู้ว่ามนุษย์ ที่ออกจาก 1,000 ปีเพราะว่าพระเจ้าจะพิพากษาคนที่เป็นกบฏต่อพระองค์ใน 1,000 ปี และคนที่เหลือจากสิ่งนั้นเป็นคนที่จะเข้าเป็น อยู่กับพระเยซูคริสต์ตลอดเป็นนิจ ไม่มีใครจะแต่งงานก็เป็นอย่างนั้น และเราจะครอบครองโลกพร้อมกับพระเยซูคริสต์ในตลอดไป ครอบครองคนที่อยู่ใน 1,000 ปีอยู่ต่อไปก็เราจะครอบครองสองรอบ 1,000 ปี และ ในตลอดไป เวลาพระเยซูคริสต์มาครอบครองก็ทุกคนที่เข้าใน 1,000 ปีนั้นจะเป็นคนที่เชื่อ
ไม่เชื่อ
แต่เขายังมีเนื้อหนัง ก็คนที่เกิดในยุคนั้นก็ยังเป็นคนบาปยังต้องเป็นคนที่เชื่อในพระเยซู เหมือนเราในปัจจุบัน แต่ไม่แต่พระเยซูคริสต์เป็นกษัตริย์ไม่แต่พระเยซูคริสต์จะครอบครองโลกยังมีคนที่เป็นกบฏแต่เขาแค่เป็นกบฏในใจ เพราะว่าถ้าเขาเป็นกบฏภายนอก พระเจ้าจะพิพากษาเขาตาย
มันก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมระบบภายนอกด้วย
ใช่ แต่เขาจะเป็นกบฏภายใน และเวลาซาตานก็ออกมาก็คนที่เป็นกบฏภายใน ก็ ซาตานจะหลอกเขา